次の目標は誰？
สวัสดีครับ อยู่กับ Mobile Legends นะครับ อยู่กับนาตาเลียนะครับ นักกระชากวิญญาณนะครับ ก็เป็น skin special ใหม่นะครับ ของนาตาเลียนะครับ เดี๋ยวกดเปิดตัวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ดูเปิดตัวโคตรเท่เลย เอาจริงพี่ชอบสีผมนะครับ สีผมกับรองเท้าครับ
次の目標は誰？
รองเท้าโคตรแรดอะ <laughs> ดูดิ โอ้ นักฆ่าใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ ก็นาตาเลียเนี่ยครับจะได้มาจากการสุ่มตรงนี้นะครับ นี่จากการสุ่มตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะสุ่มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับ ได้ทั้งไทยและลาวนะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับ เพียงแค่ใส่เลข ID นะครับ แล้วก็เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับ เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rabbit LINE Pay บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตร True Money Wallet นะครับ หรือ Visa Mastercard นะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับ ส่วนน้องฝั่งลาวนะครับลาวโทรคมยูนิเทลและทีพัทนะครับ ก็เติมแล้วก็มาจัดนาตาเลียเลยนะครับ skin เนี้ยเต็มสุด max สุดเลยคือ 749 เพชรครับ พี่ก็โดนมาเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาดูที่ ตัว emblem กันก่อนดีกว่าครับ emblem นาตาเนี่ยก็จะเป็นนักฆ่าส่วนมากเลยนะครับ นักฆ่านะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยเพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ ตัว item นะครับก็จะเป็น ตัวรองเท้าเทวดานะครับ แล้วก็นักรบวิปลาสนะครับ ดาบเจ็ดสมุทรนะครับ สงครามไร้สิ้นสุดแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะอัพเต็มหรืออัพไม่เต็มก็ได้นะครับ เพราะว่าใบมีดมีดฟาร์มเนี่ยเราไว้แค่ฟาร์มช่วงต้นเฉยๆ นะครับ ไว้ฟาร์มอ่ะคือออกไม่จำเป็นต้องออก spell กดก็ได้นะ จะเป็น flicker หรือวิ่งเร็วหรืออะไรก็ได้นะ ก็มีน้องๆมาช่วยทำคลิปนะครับ4หน่วย นะครับ มีปุ้ย3เนี่ยมีปุ้ยมี โซล่านะครับ แล้วก็เจ้าอ้ายนะครับ Remember ชับบี้ แล้วก็เฟนโซนครับ เจอน้องๆไทยกับลาวด้วยครับ เหมือนพี่จะโดนตีนครับ <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ไม่ใส่รูปสักคนเลยนะ เหลือคนนึงครับยังไม่ยอมกดครับ อีหยังวะ อีหยังวะทำไมนายไม่กดวะ จับคู่ใหม่อีกรอบนึงนะครับ คือนาตาเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะเขาเอามาเล่นเป็น roam ด้วยนะเอามาเป็น roam แบบตัดจังหวะนะ เพราะว่านาตาครับเวลาจิ้มจึกเข้าไปมันจะใบ้ใช่ป่ะเขาก็เลยเอามาเล่นเป็น roam ตัดจังหวะกันครับ ก็ แปลกๆอยู่เหมือนกัน
次の目標は誰？
ชอบอ่ะชอบรองเท้าจริงๆนะข้างหลังก็สวยครับ แต่หลักๆเลยชอบรองเท้าครับรองเท้าแบบ <laughs> รองเท้ากวนตีนมากครับดูดิ เป็นนักฆ่าที่แบบว่าต้องมาใส่รองเท้าส้นสูงอะไรวะ <laughs> เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับนาตาส่วนมากน้องๆจะรู้อยู่แล้วนะพี่ไม่ค่อยได้เล่นนักฆ่าอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็ แท้งนะครับกับยิงนะครับ ก็จะฝืนๆนิดนึงแปลกๆนิดนึงนะ ไอ้อ้ายกวนตีนแตงนะ <laughs> เล่นปิดชีพมาเลย เผื่อจะช่วยพี่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีคาริน่านะครับมีฟังโก้ครับโอ้โหแกนเจอร์เดียลอตเลียวมอสไม่ได้ฆ่าง่ายเลยนะเพราะว่าอย่างคาริน่าเนี่ยก็หลบนะหลบ นาตาเลียได้นะครับฝั่งเราเนี่ยนาตาเลียกูซิออนนะครับ แล้วก็กล็อกนะครับโรเจอร์นะครับ แล้วก็เวลนี่พักนี้ก็เริ่มฮิตกันอีกแล้วนะเพราะว่า damage แรงจัดๆครับแต่ว่าก็แลกกลับมาว่าตัวเขาก็บางนะครับแล้วก็ skill ไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนฮีโร่นักเวทลมตัวอื่นอย่างวาเลียหรือฟาซ่าหรือเซซิเลียนนะครับ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ กูซิออนนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ย้ายตำแหน่งนะจาก mid lane นะครับไปเป็น offlane ซะเยอะแล้วนะครับ พี่ว่าช่วยได้เยอะนะเพราะว่าพอฟาร์มแล้ว late game เนี่ย เขา เข้าชุดหนึ่งเนี่ย ก็โอกาสตายสูงเหมือนกันนะ
Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ออกมีดฟาร์มแค่แบบว่า
Smash them!
เลเวล
Troops deployed!
มีดฟาร์มแค่เลเวล2ก็พอแล้ว FC พี่ว่าครับมาแล้วแม่งไล่ฆ่ากูแน่เลย <laughs> แม่งไล่ฆ่ากูแน่เลยเด็กพวกนี้เนี่ย ฟังโก้ด้วย
光のために闇に紛れる。アサシンになるのは
เคลียร์เลนก่อนครับ
私の運命だ。私の爪の餌食になりたい者はいるか。
มันมาแล้ว <laughs> มันเหมือนจะเดินลงมาข้างล่างกันแล้ว
光のために闇に紛れる。
何が真実なんだ。
เหมือนมีบวกครับตรงนี้เรา
First blood. You have slain an enemy.
ไม่ได้อีกตัวหนึ่ง
Enemy has been slain. Double kill.
โรเจอร์ได้ double kill เลย เล่นนาตาแล้วทำไมพี่ต้องเงียบด้วยวะพี่ไม่เข้าใจวะ <laughs> พี่เล่นนาตาแล้วทำไมพี่ต้องเงียบตามนาตามันด้วยวะ
一度も後悔したことが
เมื่อกี้เราได้มานะครับได้มีดฟาร์มไวเลย
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
ให้น้องไป โรเจอร์ครับ
光のために闇に紛れる。
An ally has been slain. Killing spree.
เรียบร้อยโรเจอร์คาริน่า เดี๋ยวพี่ต้องกลับแล้วนะเพราะว่า ไม่ไหวมานาก็จะหมดเลือดก็เหลือน้อยนะแต่จริงๆก็มีไอตัวนี่อยู่นะ
本当の答え。
An enemy has been slain.
ข้างบนมันบวกกันอีกแล้วอะฟังโก้กูโดนแล้วฟังโก้กูโดนแล้ว
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่ทักทายนะครับในคลิปพี่ ไม่ตอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หยิ่งหรืออะไรนะครับไม่อยากพิมพ์ให้มันบังหน้าจอครับแค่พี่พูดเยอะคนดูก็เบื่อแล้วนะครับ <laughs> ตีป้อมก่อน มานาหมดครับกลับบ้านเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้ พี่ไม่ได้ออกไอ้โหจะกลับก็กลับไม่ได้เลย ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของการฟันตูดมินเนี่ยน
本当の賢者は答えを。
ต้องจัดการคนรีวิว skin ซะแล้วกูกลับบ้านแล้ว ไอเด็กชั่วพวกนี้เนี่ย หน้าตาพี่อยากออกเป็นดาบเจ็ดสมุทรก่อนนะเพราะว่าดาบเจ็ดสมุทรมันจ้วงแรงมากเลยจริงๆ critical สำหรับนาตาแผ่นนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องออกอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่า ตัวนาตาครับจิ้มตัวเขาจิ้มก็ติด critical อยู่แล้วนะครับแต่ว่า critical เนี่ย item นักรบวิปลาสมันจะเพิ่มความแรงให้ 40% นั่นแหละ
光を選んだのではなく、
แล้วบันกองกันเป็นหมู่คณะเลย
選ばれ。
ชิบหายแล้วโอ้โห
Team destroyed a turret.
ดงตีน อีหยังวะ เข้าไปเต็มๆเลย4ตัวเลยแม่ง เห็นกันเจอร์ตัวเดียวตอนแรกเขาอยู่กลางกันหมดไง เรียบร้อยก๊อกโดนลากเข้าไปกัดในบ้านครับ
Ally has been slain.
闇に紛れる。
An enemy has been slain.
โดนกูซิออนเล่นอะไรข้างบนครับ
アサシンになるの
ลีโอมอส
は私の運命だ。
คาริน่าครับ เมื่อกี้พี่เห็นแกนเจอร์แวบๆเขาอยู่ตรงนี้ไปไหนอีกแล้ววะ
光を選んだのでは選ばれた。
Launch attack!
本当の賢者は答えを。
เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อยบวกข้างบนอย่างเงี้ย ข้างล่างโล่งเลย
Down. Double kill. An enemy has been slain.
เขาบวกกันข้างบนน่ะ <laughs> ล่างโล่งเชียร์ เคลียร์ดันมินเนี่ยนดันป้อมดีกว่าถ้างั้นน่ะ
私の爪の餌食になりたい者
น้องมาคงหาพี่อยู่แหละแต่ด้วยความเป็นนาตาเลียครับ <laughs> จับมินเนี่ยนไปแล้วฟังโก้
Turret. Killing spree.
โดนอย่างข้างบน
Turtle resurrecting soon.
光を選んだので
เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ
選ばれたの。
ยืนในป่าตั้งนานแล้วแบบว่าไม่นี่สักที เมื่อกี้พี่เห็นแวบๆนะเฮ้ยคาริน่าอยู่นี่คาริน่าอยู่นี่
一度も後悔したことはない。
An ally has slain the turtle.
คาริน่านี่แหละที่พี่บอกอ่ะ
Initiate retreat.
光を選んだの
เฮ้ย
選ばれた。
ไม่นะ มันคาริน่ามันจ้วงไม่ได้อ่ะมันตีแล้วมันมิดใช่ป่ะ
Kill.
โอ้ตายห่าเลย วนกันไปก็วนกันมา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Your team destroyed a turret.
ได้ไอ้ดาบเจสมุทรละ
An enemy has been slain.
รอเกิดครับรอเกิด
アサシンになるのは私の運命だ。
ฟาร์มก่อนอีหยังวะ
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
คือของเขาเริ่มออกมาไม่ได้แล้วของเรามันเริ่มปิดแล้วเนี่ยเห็นปะ <laughs> คือพอน้องมันเล่นกันจริงจังอ่ะมันจะวิ่งปิดหมดเลยไงแล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่กล้าออกครับแล้วพอเล่นนาตาเนี่ยมันจะต้องไปไล่ล้วงตัวหลังอ่ะพอเขาไม่กล้าออกอย่างที่เห็นอ่ะเนี่ยเขาออกมาเขาก็ออกมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลย
何が真実だ。
มากันเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ย
アサシンになるのは私の運命だ。
Your team destroyed a turret.
ไม่ได้แดกอีก
Spree.
<laughs> อดแดกอีก
Killing spree.
เป็น เวลได้ไปนะครับเวลเขาลง skill โบบะพอดีครับ
Our turret has been destroyed. Double kill.
Triple kill! You have slain an enemy!
ยังได้ แกนเจอร์มา
Wiped out.
光を選んだのに
คิดว่าจะไม่ได้
選ばれた。
แรงเห็นไหมครับจึกหนึ่งนี่เลือดหายเยอะอยู่นะแต่ด้วยความที่
Turtle resurrecting soon.
พี่เล่นไม่เก่งเนี่ยนะครับ
一度も後悔したことはない。
คือพอน้องเล่นอ่ะมันจะเป็นอารมณ์เนี้ยเห็นป่ะ
Ally has slain the
คือมันไล่กดดันจัดอ่ะ
team destroyed a turret.
ใช้คำว่าไล่กดดันจัดดีกว่า
Mega kill!
ดูดิ <laughs> ตูมหายเลยอ่ะ
本当の賢者は答えを。
Your team destroyed a turret.
เนี่ยครับ กดหน้าแบบมันกดจนเขาไม่ได้ออกอะครับ
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
อย่างที่บอกแหละพอน้องมันเล่นในระดับที่มันเก่งเกินอ่ะมันจะไม่ได้เข้าใจเหมือนไม่ได้เข้าใจเรื่องแบบคลิปกับคอนเทนต์นะครับว่าเนี่ยอย่างเกมนี้นาตาแทบจะไม่ได้ไม่ทำอะไรได้ยากนะเพราะว่าถ้าในสถานการณ์แบบนี้นะปุ๊บเนี่ยมันกดทุกเลนแล้วเห็นป่ะฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัวอย่างนาตานี่แม่ง
光のために闇も途切れる。
แทบจะแบบ
一度も後悔
รอฟาร์มอย่างเดียวอ่ะใช้คำว่าฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าเข้าไปก็ไม่ได้เขาก็ไม่ออกอยู่แล้วนะครับ
Slain. Shut down.
ข้างในก็ไม่มีป่าด้วย
アサシンになる
จริงๆมูลตันควรสร้างป่าในบ้านฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ
私の運命。
Been slain. Double kill.
何が真実なの？
9 นาทีเองเห็นปะ
Your team destroyed a turret.
เก่งเกินอันนี้คือในกรณีที่เก่งเกิน
Mega kill.
นะครับ
Initiate retreat.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
หาไอเทมก่อน
Lord resurrecting soon.
เนี่ยดูดิ
シンになる
มันไล่กันหน้าบ้านเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ให้เขาออกมาเลยดูดิ
私の運命。
Retreat.
ทั้งก๊อกทั้งเวลเลยครับ มันไปยืนหน้าบ้านเขาก็เลยอ่ะ
何が真実なんだ。
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
เรียบร้อย คาริน่ามารอเลย
An enemy has been slain. Unstoppable!
เนี่ยดูดิ <laughs> หมดอะมึงเข้าไปหวดกันหมดดงเลยหายหมดเลย จบแล้วครับ
Out.
Well played. Victory!
เนี่ยอย่างที่บอกนะครับพอเอาน้องๆเข้ามาเล่นนะครับก็จะเป็นอารมณ์นี้คือน้องๆมาเล่นเก่งใช่ป่ะแล้วพอมาเล่นเก่งจัดเนี่ยตำแหน่งเดินเลนการกดเลนมันกดจนแบบฝั่งตรงข้ามเขาออกมาไม่ได้แล้วคือจริงๆถ้าจะทำคลิปในแนวอย่างที่พี่บอกนะครับอย่างเกมนี้ทำคลิปนาตาเลียมันต้องทำยังไงก็ได้ให้นาตาเลียได้เล่นเยอะที่สุดต้องทำยังไงก็ได้ให้นาตาเลียได้เล่นเยอะที่สุดแต่พอถ้าเกิดพออย่างที่เราเห็นนะพอเกมนำจัดๆปุ๊บเนี่ยน้องมันไปยืนหน้าบ้านหมดเลยฝั่งเขาก็ไม่ออกแล้วฝั่งเขาออกเขาก็จะเดินมาเป็นหมู่ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเล่นแบบตัวใครตัวมันลงไปเนี่ยบางทีเจอแบบพวกไม่สนโลกก็จะเล่นยากเหมือนกันแต่ในกรณีนี้ที่เล่นง่ายเนี่ยพอคลิปออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับและสาเหตุที่พี่ไม่ค่อยจับ แล้วไม่ค่อยทำคลิปไทยในเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟลาวอย่างที่เห็นนะ อย่างที่เห็นนะรำคาญ <laughs> จากใจเลยรำคาญคือมันกลายเป็นคลิปไม่ได้เป็นคลิปการเล่นนะครับมันพิมพ์กันอยู่อย่างนั้นอะจนบางทีมันมารู้สึกรำคาญนะส่วนตัวพี่แบบ คือเกมอะครับคอนเทนต์กับการทำคลิปมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอย่างที่เห็นแหละนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่อัดนะคลิปแรกก็เป็นอารมณ์เนี้ยมันกดจนฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้เล่นเลยก็คือน้องยืนอยู่หน้าบ้านยาวๆเลยอะไรเงี้ยก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับก็มารีวิว skin นาตาเลียให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye ไปแล้วเหนื่อย